หลังจากที่เกิดมีคำถามเกิดขึ้นในใจอยู่หลายคำถาม ผมก็มักจะโชคดีได้รับคำตอบอยู่เสมอ เมื่อหนังสือพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์นั้นมาหยุดตรงหน้าสุดท้ายของคำนำครั้งที่ 5 ตรงที่หลวงปู่เขียนไว้ว่าในการพิมพ์ครั้งนี้ มีผู้อุปถัมภ์ประหลาดรู้อย่างนี้ ลำดับที่ 1 ทุนต้นผีไทย 45,000 บาท 2. ทุนมรดกทายาท 35,000 บาท 3. ทุนเฉลิมฉลอง 9,000 บาท 4. ทุนช่วยค่าพิมพ์ 50,000 บาท 5. ทุนงานศพ 20,000 บาท 6. บุญส่งวันธนสาร 7,000 บาท 7. ทุนสมทบ 10,000 บาท และ 8. เบ็ดเตล็ด 8,000 บาท หลวงปู่ขมวดท้ายว่าอาจจะกว่าที่เหลือจะได้พิมพ์ภาคผนวกและพิมพ์ครั้งที่ 6 อีก ถ้าหากท่านผู้ชมติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอด ก็คงพอจะจำเนื้อหาได้ว่าหนังสือพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์นั้น ในสมัยนั้นเป็นหนังสือต้องห้าม ไม่สามารถพิมพ์ออกจำหน่ายได้ ช่องทางเดียวที่หลวงปู่ทำได้คือพิมพ์แจกในงานศพของบุคคลสำคัญ ซึ่งมีความเคารพและนับถือในองค์หลวงปู่ ทั้งนี้ในการจัดพิมพ์แต่ละครั้งนั้นมีต้นทุนค่อนข้างสูง หนังสือนั้นมีความหนามากกว่า 800 แผ่น หนังสือดีที่ทรงคุณค่าที่บอกเล่าถึงความเป็นมาของชนชาติไทย แต่สุดท้ายจบลงในหนังสือแจกงานศพ สำหรับรายชื่อผู้ให้การอุปถัมภ์ในการพิมพ์หนังสือที่มีชื่อว่าทุนต้นผีไทย จึงทำให้เกิดความสะดุดใจกับคำว่าต้นผีไทย เพราะคำคำนี้มีความหมายเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในหนังสือพุทธศาสนาสุวรรณภูมิปกรณ์ ดังนั้นผู้ที่ให้ทุนสนับสนุนในการพิมพ์หนังสือ จึงน่าจะมีความหมายบางอย่างที่ไม่เปิดเผย ภายหลังจากที่ทำการสืบค้นก็พบว่า มีหนังสือเก่าอยู่เล่มหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าตำนานต้นผีไทย ที่ด้านล่างของหนังสือมีชื่อพระธรรมทัตโตภิกขุและปน.ประมวลมาร์ค พน.ประมวลมาร์คเป็นนามปากกาของหม่อมเจ้าจันจิรายุวัฒน์รัชนี ท่านเป็นพระโอรสลำดับที่ 3 ในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ประสูติแต่หม่อมพัดรัชนีณอยุธยา สำหรับพระประวัติของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ มีพระนามเดิมว่าพระบรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจำรัส เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กับจอมมารดาเลี่ยมเล็ก ท่านเป็นปราชญ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย เป็นองค์ต้นราชสกุลรัชนี นอกจากนี้ท่านทรงเป็นกวีเอกในการนิพนธ์ร้อยกองและร้อยแก้วมากมายหลายเรื่อง ทรงใช้พระนามแฝงว่า นมส ย่อมาจากตัวอักษรท้ายพระนามเดิม รัชนี แจ่มจรัส คราวนี้เราย้อนกลับมาที่หม่อมเจ้าจันจิรายุวัฒน์รัชนี ซึ่งท่านมีนามปากกาว่าพน.ประมวลมาร์ค ทรงสำเร็จการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ทรงรับราชการในกระทรวงการคลัง และมีความรอบรู้ทั้งด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี เป็นอาจารย์พิเศษประจำคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร นอกจากนี้ท่านยังมีความสามารถในด้านกวี ใช้นามปากกาว่าพน.ประมวลมาร์ค ได้รับการยกย่องเปรียบเทียบกับกวีร่วมสมัยคืออังคารกัลยาณพงศ์ โดยเรียกหม่อมเจ้าจันจิรายุวัฒน์ว่าท่านจันและเรียกอังคารกัลยาณพงศ์ล้อว่าท่านอังคารเพื่อให้คล้องจองกัน ทรงสนิทสนมคุ้นเคยกับกลุ่มศิลปินและนักเขียน เช่น เฟื้อหริพิทักษ์ รง วงศ์สวรรค์ สุวรรณีสุคนธา หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ ประหยัดพงษ์ดำ สาโรจจารักษ์ โดยมักพบปะสังสรรค์กันที่ร้านอาหารมิ่งหลี ใกล้มหาวิทยาลัยศิลปากร ครั้งหนึ่งเคยมีผู้บันทึกว่าทรงเล่นโคลงสดกับท่านอังคารกัลยาณพงศ์ความว่าท่านจันว่าจันจิรายุเจ้าเหนือดาวอื่นเฮย ท่านอังคารโต้กลับว่าดาวก็ดาวไม่ยอกว่าข้า ขออนุญาตเรียกท่านว่าท่านจัน โดยในคำนำของตำนานต้นผีไทย ท่านได้เขียนคำอธิบายไว้ว่าหนังสือสามเล่มที่ทำกับท่านธรรมทัตโตภิกขุ มีข้อความต่อกันตลอด 1. ตำนานต้นผีไทยเล่มที่ท่านถืออยู่นี้มีเรื่องเก๊าผีล้านนารวมอยู่ด้วย เสียดายที่ไม่ได้ดั้งผีของอีสานและของปักใต้ให้ครบต้นบรรพบุรุษของไทยทุกภาค 2. ตำนานสุวรรณภูมิสุโขทัยออกจำหน่ายแล้วตั้งแต่ต้นปี 3. ประวัติศาสตร์ไทยพ.ศ. 400 ถึง 2000 ต่อจากเล่ม 2 ไปจนถึงจารึกสุโขทัย จากเนื้อความดังกล่าวนี้ทำให้เราได้ทราบว่าท่านจันนี้เป็นผู้ที่มีส่วนช่วยนำความรู้ขององค์หลวงปู่ออกมาเผยแพร่โดยได้ทยอยนำเรื่องราว ถ่ายทอดผ่านออกมาทางหนังสือของท่านโดยทำต่อเนื่องกันมาเป็นเล่มที่3แล้วซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เราได้เห็นว่า ถึงแม้หนังสือพุทธศาสนาสุวรรณภูปกรณ์ของหลวงปู่จะถูกปิดกั้นโดยฝ่ายผู้ที่มีอิทธิพลและมีอำนาจทางการเมือง แต่ท่านจันได้แสดงให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้ไม่อาจปิดกั้นหรือหยุดยั้งความจริงได้ ท่านจันอธิบายความในหนังสือต่อไปว่าประวัติศาสตร์ไทยที่เริ่มในเล่ม2ตั้งต้นในสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่เป็นประวัติพุทธศาสนาตอนแรกเริ่มในเมืองไทยเรามีหลักฐานเป็นลายสือเขียน500ปีก่อนศรีลังกาเป็นหลักฐานที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ทำให้เราได้รับพระพุทธศาสนาที่วิสุทธิสมบูรณ์ที่สุดจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงข้าพเจ้าไม่มีเหตุต้องไปอธิบายอะไรให้ใครนอกเหนือจากที่มีในหนังสือแล้วไม่มีเหตุต้องไปเถียงอะไรกับใครหลักฐานที่มีพร้อมทุกระยะขอให้ท่านอ่านเรื่องเองจะอ่านอย่างเป็นตายไม่ขอเชื่อยอมเอาหัวชนฝาจนหัวโนเท่าไข่ห่านก็เอาแต่วิธีที่ดีคือถอดความเชื่อเดิมของเราออกไปวางไว้ทางหนึ่งก่อนที่จะไปชนให้ฝาก็พัง แล้วอ่านด้วยจิตที่ว่างเสร็จแล้วเอาความเชื่อเดิมของเรากลับมาพิจารณาเทียบว่ามีอะไรใหม่รับได้ไหมหรือว่าความเชื่อเก่าของเราดีกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ร่วมงานบอกว่าเรื่องเหลือเชื่อจริงๆแล้วจะไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะหลักฐานมีพร้อม โดยในส่วนต่อมาของคำนำจะเห็นได้ว่าท่านจันได้เลือกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มนิสิตนักศึกษาอาจารย์ในวิทยาลัย ท่านเขียนต่อไปว่าเข้าใจว่าเป็นการบุกเบิกสู่วิชาเกี่ยวกับไทยที่ยังไม่ได้ศึกษากันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษยวิทยาและประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมและอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่างแต่ที่สำคัญที่สุดคือรองรับเรื่องจากกระเบื้องจานของหลวงพ่อทำให้เรื่องของไทยมีความต่อเนื่องยาวนานที่สุด ยาวกว่าชาติอื่นๆหรือชนหมู่อื่นทั้งสิ้น ในเมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็หวังว่าสถาบันการศึกษาชั้นสูงในภาคอื่นของเมืองไทยจะได้ลองทำตามบ้างเรื่องของไทยได้จมหายไปเป็นเวลาพันปีพระท่านเอาออกมาได้บ้างให้เราได้เห็นว่าเรื่องมีและยังมีอีกมากสมควรที่จะหาทางช่วยท่านและช่วยกันทำให้เรื่องสมบูรณ์อวดชาวโลกได้ขอขอบคุณคณะสงวนไทยที่ให้ทุนมาพิมพ์หนังสือแจกจำหน่ายคณะนี้มีความเห็นอย่างที่เขียนข้างบนคือรู้ว่าของไทยมีและต้องการให้โลกรู้ว่าของเรามีเป็นของดีที่เราไม่ต้องไปมีปมด้อยอายใครหรือขอโทษใครทั้งสิ้น และท่านจันทร์ได้กล่าวต่อไปว่า ขอขอบคุณอาจารย์มยุรีอนุกมลและอาจารย์นครพันนรงค์แห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้ช่วยทำต้นฉบับ และหนังสือเล่มนี้พิมพ์จำหน่ายในโอกาส 80 ปีท่านจันทร์ ในปัจจุบันนี้หนังสือเล่มนี้ยังพบได้ที่หอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในตอนท้ายของคำนำได้กล่าวว่าหนังสือนี้พิมพ์จำหน่ายในโอกาส 80 ปีท่านจันทร์ หลังจากนั้นต่อมา1 ปี หม่อมเจ้าจันจิรายุวัฒน์รัชนี สิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2534 ที่จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเลื่อนชั้นเกียรติยศประกอบศพจากหีบทองทึบเป็นพระราชทานโกศราชวงศ์ประกอบศพ ฉัตรเครื่องตั้งประดับ แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ ประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงทรงศพ มีพิธีพระราชทานเพลิงศพณวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2535 และในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนั้น พระราชกวีอ่ำธรรมทัตโต มรณภาพเมื่อวันที่ 19 มกราคม ปีพ.ศ. 2535 สาธุ สาธุ สาธุบารมีหลวงปู่ ที่ช่วยเปิดทางให้ลูกหลานได้รู้ความจริง ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนการผลิตคลิปวิดีโอเหล่านี้ได้ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะร่วมสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง เพื่อให้วิดีโอทั้งหลายเหล่านี้เป็นแหล่งสืบค้น เรื่องราวความเป็นมาของชนชาติไทย ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกการสนับสนุน ขอบคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ